หากินบ้างเรื่องปากเรื่องท้องบ้างนะครับท่านผู้ชม
อืม ครับ
อืม
ครับเมื่อวานนี้เลยนะฮะสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติเขาได้ประกาศราคาแนะนำสุกร
ค่ะ ค่ะ
มีชีวิตหน้าฟาร์มนะครับประกาศออกมาแล้วนะครับ โดยมีการปรับลดราคาลงจากเดิมที่ตรึงราคาไว้นะฮะหนึ่งร้อยสิบบาท ก็จะส่งผลให้ราคาเนื้อหมูภาคเหนือใครอยู่ภาคเหนือนะครับ ปรับลดลงมามากที่สุดคือหกบาทนะครับมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่บาท
อืมครับ
ภาคตะวันออกลดลงสี่บาทนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลดสองบาท ส่วนภาคเหนือกับภาคใต้ยังคงยืนราคาที่หนึ่งร้อยสิบบาท
อืม
นะครับ ทางนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติครับคุณสุรชัยสุทธิธรรมบอกว่าสาเหตุที่ปรับลดราคาลงเพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนในช่วงตรุษจีน จะยังคงราคานี้ไว้ประมาณ สองสาม วันว่างั้นนะ
อืมครับ
เนื่องจากว่าในตลาดยังมีการเก็งกำไรมากเกินไป แกก็ บอกว่าจะจะตึงราคานี้ไว้ สองสาม วันเนื่องจากในตลาดมีการเก็งกำไรมากเกินไป ก็ทิ้งประเด็นเอาไว้เหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
อย่างไรก็ตามนะฮะท่านผู้ชมครับขณะนี้กรมปศุสัตว์กำลังเร่งแก้ปัญหาเนื้อหมูราคาแพง ด้วยการลงพื้นที่ตรวจสอบห้องเย็นเพื่อสกัดกั้นการกักตุนเนื้อหมูแช่แข็ง เพื่อหวังผลประโยชน์ทางการค้า
เออ
โดยเข้าไปตรวจห้องเย็นแล้วเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามแห่ง จากจำนวนห้องเย็นทั่วประเทศซึ่งมีทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพัน แห่ง หรือคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พบเนื้อหมูจัดเก็บรวมเนี่ยประมาณ สิบแปดล้านกิโลนะครับอันนี้ตัวเลขกลมๆนะฮะ พบการจัดเก็บเนื้อสุกรแช่เย็นที่สมุทรสาครสามแห่งไม่มีเอกสารใบอนุญาตเคลื่อนย้าย จึงต้องดำเนินการตามกฎหมายกับบริษัทที่นำของมาฝากนี่ที่ที่ต้อง
อืม
ดำเนินกฎหมายก็มีเหมือนกันนะครับ ส่วนผู้ประกอบการก็จะมีความผิดตามพรบโรคระบาดสัตว์ปีห้าแปดมาตรายี่สิบสอง มีโทษจำคุกสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท
อืม
นะครับ
ครับ
หรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็ย้ำเตือนให้ผู้ประกอบการนำเนื้อหมูออกมาจำหน่ายไม่เช่นนั้นจะถูกแจ้งข้อหากักตุนสินค้าซึ่งก็จะถูกดำเนินคดีไปตามกฎหมายเช่นกัน
อืม ครับ เอ
นะครับ
อืม
ออ้าวนะ
อ้าว
อ้าวก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะ
ครับ
ค่ะก็
เออ
ลดลงมาได้หน่อยนึง
ยังดีใช่ขอให้ลดลงได้อีกนะคะ
ครับอืม เออ ครับ
แต่แค่สองสามวันเองนะ
อ้าว
แค่สองสามวันเองนะครับ
<laughs> ก็ยังดีค่ะ
แต่แต่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่าน
อ่า
ค่ะ
ขู่แล้วนะ
อ่า
ว่า
นะเอกชนนะครับกักตุนมากอะไรมากนะครับเรื่องของการนำหมูเข้านั้น
อืม อืม
อืม
นี่นะขู่เลยนะ
อาจจะทำใช่ไหมอืม
จะทำนะจะทำจริงนะ
เออ
อย่ากักเยอะนะเดี๋ยวขาดทุนนะ
เออใช่ใช่